เมื่อก่อนฉันเคยปรารถนาว่ามือคู่นี้ สามารถปกป้องฉันจากลมฝนในวันผลพรำ สามารถพยุงฉันเดินได้เมื่อยามชรา เช็ดน้ำตาเมื่อยามที่ฉันร้องไห้ ตอนนี้มือสองข้างนี้อยู่ตรงเบื้องหน้าของฉันแล้ว ฉันควรจับมันไว้หรือเปล่านะ ที่ข้าทำนางตกใจงั้นเหรอ ในจักรวรรดิไฮเจ้าชายรัชทายาทผู้มีสายเลือดมนุษย์เงือกและกลายเป็นราชาแห่งจักรวรรดิ มนุษย์เงือกมีพลังการรักษาที่ทรงพลัง สามารถให้ชีวิตชีวาแก่ทุกสรรพสิ่ง ในตอนนั้น เออร์บานร่วมมือกับน้องชายร่วมสายเลือดของข้า เพื่อยึดครองบัลลังก์ทั้งวางแผนจับข้ามายังคุกนิฮอก เพื่อใช้ประโยชน์จากเลือดเนื้อของข้า ต่อมาข้าได้รับความช่วยเหลือจากเพอริสแข้งตายเพื่อหนีจากเงื้อมือของเออร์บาน แต่กลับถูกขังอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ ไม่เป็นไรแล้ว ต้องมีสักวันที่จะมีคนช่วยเจ้าออกไปและช่วยเจ้าทวงบัลลังก์ของเจ้าคืนอีกครั้ง ตอนนั้นเพอริสพูดกับข้าแบบนี้ ข้าหลบซ่อนตัวปะปนอยู่กับเหล่านักโทษชั้นต่ำและรอคอยใครคนนั้นเข้ามา สภาพของข้าตอนนี้มันอัปลักษณ์มากเลยเลย คนนั้นคือเจ้าใช่หรือเปล่า เวล ไม่ใช่อยู่แล้ว ตอนนี้เจ้าหล่อระเบิดมากเลย นี่มันมนุษย์เงือกที่ปรากฏตัวแต่ในนิยายนี่นา ยอมรับการออกแบบตัวละคร NPC ใหม่โดยสมบูรณ์ เจ้าก็ชมกันเกินไปแล้ว กล้ามเนื้อของมนุษย์เงือก <laughs> ความชื่นชอบของเป้าหมายบวก10ยินดีด้วยโฮสตอนนี้คะแนนความชื่นชอบของเป้าหมายเพิ่มเป็น 65% แล้ว ความชื่นชอบเพิ่มขึ้นมากกว่า 5 ใน 5 ครั้ง ระบบกำลังคำนวณความคืบหน้าของการพิชิตใจอีกครั้งนะ และปิดยังมาได้แล้วเหรอ นี่แสดงว่า โอ้ นัมเบอร์ โลกความจริงของฉัน ซ่อมแซมบั๊กให้ผู้เล่นเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะพาประสบการณ์จากการเล่นเกมที่ดีมากขึ้นมาให้เอง เป็นภาพโอกาสสุดว้าวที่จะหนีออกจากเกมไปเหรือเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกัน อยู่ๆก็หายใจไม่ออกดื้อๆแบบนี้นั่นเหรอ เพราะว่าผู้เล่นออกจากบั๊กกลับเข้าสู่เกม และยังไงล่ะ ความรู้สึกหายใจไม่ออกนี่มาจากน้ำในสระ ตายบ้าทำไมถึงไม่รีบพูดกันนะ
เวล การป้องกันของปีศาจถึงขีดจำกัดแล้ว
อย่าช่วยฉันนะ จมน้ำตายเหมือนเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลยทีเดียว
เวลาแบบนี้แล้วนางยังไม่อยากสร้างความลำบากให้ข้าอีกข้าทิ้งนางไว้ไม่ได้ เสียมารยาทแล้วล่ะ
เขาทำอะไรนะ